แต่พอปีที่ 6 เราเริ่มที่จะเตรียมต้นที่จะเปิดกรีดแล้วก็ใช้ตัวท้ายสูงๆหน่อย 28 20 15 5 20 ตัวท้ายสูงเนี่ยความคิดพี่นะหนึ่งก็คือช่วยในการขยายต้น สร้างความสมบูรณ์ให้กับใบเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีอยู่ได้สบายแหละถ้าประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยอะไรมากก็อยู่ได้
ใส่ปุ๋ยสูตรไหนให้ยางพารากรีดง่าย โตไว เปอร์เซ็นต์น้ำยางสูง วันนี้พี่รุ่งจะพาไปรู้จักกับเซียนเกษตร เจ้าของสวนยางพารา ในรายการเกษตรชั้นเซียนกันครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับเกษตรชั้นเซียน เรามาฟังข้อมูลดีๆ จากนักวิชาการกันก่อนครับว่า ดินที่นี่มีลักษณะอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เกวลินศรีจันทร์ค่ะ อาจารย์ภาควิชาปฐพีวิทยา คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ จากพื้นที่พิกัดสวนยางพาราที่ให้มานะคะ พบว่ามีโอกาสที่จะเป็นชุดดินวังสะพุงค่ะ ซึ่งจะมีเนื้อดินร่วนปนทรายค่ะ แต่ในพื้นที่นะคะมีความลาดชันเนาะเราไม่แน่ใจว่าจะมีการทับถมของตะกอนดินเนี่ยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อดินหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นชุดดินวังสะพุงค่ะ ค่า pH ก็จะไม่มีปัญหานะคะทำให้สามารถปลูกยางพาราได้ค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากนักวิชาการด้วยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับเซียนยางพารากันเลยครับ สวัสดีครับพี่ดำ
สวัสดีครับพี่ลุงครับชื่อสายันบุญคงนะครับชื่อเล่นก็ชื่อดำก็อยู่ที่ตำบลวังกระแจะอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับแรกเริ่มเดิมทีก็คือทำสวนก่อนทำสวนยางสวนปาล์มเริ่มขยายจำหน่ายสินค้าเคมีเกษตร ปุ๋ยยาฆ่าแมลง อาหารสัตว์
ยางพารามีทั้งหมดกี่ไร่หรอครับ
ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่3แปลงแปลงก็ประมาณ160กว่าไร่
เป็นยางพาราพันธุ์อะไรหรอครับ
ที่ไร่จะปลูก RRM 600 คือ 1 ต้านทานโรคคำว่าต้านทานโรคนี่ก็คือทุกโรคอ่ะ คือปลูกแล้วเราดูแลรักษาง่ายปริมาณน้ำยางสม่ำเสมอ
แล้วยางพาราตั้งแต่ก่อนเปิดกรีดจนถึงหลังเปิดกรีด พี่ดำใช้ปุ๋ยสูตรไหนบ้างครับ
ถ้ายางที่เพิ่งปลูก 1-3 ปีก็ 18 4 5 20 10 12 อาจจะมี 15 15 เข้ามาช่วยบ้างก็คือช่วงปีที่ 4 ปีที่ 5 แต่พอปีที่ 6 เราเริ่มที่จะเตรียมต้นที่จะเปิดกรีดแล้วก็ใช้ตัวท้ายสูงๆหน่อย 28 20 15 5 20 อะไรประมาณนั้นถ้ายางกรีดแล้วก็คือ 15 5 20 หรือ 28 20
พี่ดำคิดว่าปุ๋ยสูตรตัวท้ายสูง ช่วยบำรุงยางพาราอย่างไงบ้างครับ
ตัวท้ายสูงเนี่ยความคิดพี่นะหนึ่งก็คือช่วยในการขยายต้นสร้างความสมบูรณ์ให้กับใบเปอร์เซ็นต์น้ำยางดี
การกรีดหน้ายางให้เรียบสวยมีข้อดีอย่างไงบ้างครับ
อันดับแรกเราสามารถกรีดรอบ2ได้คือมันไม่มีตะปุ่มตะป่ำคือถ้ากรีดไม่ดีเนี่ยคนงานลงมีดเข้าไปในเนื้อไม้ปั๊บเนี่ยมันจะเกิดตะปุ่มตะป่ำตรงที่รอยลงมีดพอเรากรีดพอผ่านไปครบรอบที่เราต้องซ้ำในอีก10ปีหรือ12ปีเนี่ยการกรีดมันก็จะลำบากกรีดให้สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับคนงานคนงานเขามีเทคนิคของเขาในการกรีดให้สวยมีดต้องคมองศาของหน้ายางเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะสังเกตว่าองศาก็จะสูงหน่อยเพราะว่าถ้า เราให้องศาแบบเสมอเสมอปั๊บเนี่ยเวลาฝนตกมาหน่อยหนึ่งเนี่ยปั๊บเนี่ยหน้ายางจะแห้งช้า
หลังจากกรีดแล้ว เรามีวิธีทำยางแผ่นอย่างไงบ้างครับ
พอเขากรีดต้นสุดท้ายเสร็จเขาก็มาเก็บต้นแรกเขาจะมีที่กองขยะออกก่อนรอบแรกพอเก็บหมดทั้งแปลงก็เอามาเข้าในโรงทำแผ่นเขาก็กรองน้ำยางอีกรอบหนึ่งพอกรองเสร็จทีนี้เขาก็จะทำการที่จะทำเอาน้ำยางเข้าตะกงเหมือนทางไร่เนี่ยก็ใช้น้ำยางเข้าตะกงเนี่ย4 ลิตรผสมน้ำ3 ลิตรแล้วก็ใส่ตัวกรดฟอร์มิกเข้าไปเป็นตัวทำให้น้ำยางแข็งตัวพอทำแผ่นเสร็จก็ทิ้งไว้ประมาณ25 นาทีน้ำยางก็จะเริ่มแข็งเป็นบล็อกเขาก็เอาเข้าเครื่องตบครั้งที่1เซตรูปให้มันบางลงครั้งที่2เข้าจักรลื่นอีก1รอบการเข้าจักรลื่นครั้งที่1เนี่ยอาจจะได้แผ่นยางที่ยังไม่บางพอเราก็เข้าจากลื่นครั้งที่2เนี่ยรอบที่2เพื่อที่จะให้ได้ไซส์ตามขนาดที่เราต้องการเขาก็เริ่มเข้าจากรีดดอกเพื่อที่จะเอาน้ำออกจากแผ่นยางให้มากที่สุดพอล้างเสร็จเขาก็จะเอาขึ้นซาเล้งก็เข้ามาอยู่ในลักษณะแบบนี้พอครบ2 วันปั๊บเขาก็จะเข้าโรงเก็บ
รายได้ดีไหมครับ
ถ้าจดละเอียดจริงๆมันก็พอมีรายได้พอสมควรแต่ว่ามันได้ไม่เยอะเป็นกงเป็นก้อนเหมือนทำธุรกิจอย่างอื่นแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ได้สบายแหละถ้าประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยอะไรมากก็อยู่ได้
พี่ดำคิดว่าการทำเกษตรให้อะไรกับเราบ้างครับ
พี่ว่าให้ความมั่นคงของครอบครัวมันเป็นรายได้อะไรที่ไม่เยอะนะแต่ว่าพี่ว่ามันได้ทุกเดือนอ่ะแล้วก็ความสุขเหมือนพี่ชอบเข้าสวนเนี่ยเข้าเกือบทุกวันการทำสวนเนี่ยให้ข้อคิดนิดหนึ่งว่า1ต้องชอบก่อน2ต้องมีความรู้3ต้องมีทุนทำสวนนี่ใช้ทุนพอสมควรนะถ้ามีน้อยก็ต้องทำแปลงเล็กค่อยๆโตขึ้นไปและที่สำคัญที่สุดในไร่นะในไร่พี่นะพี่จะให้เครดิตกับคนงานคนงานเขาอยู่กับเราเราต้องดูแลเขาอย่างดีดูแลเขาแบบเหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่ง
เห็นว่ามีร้านเคมีภัณฑ์ด้วย ร้านตั้งอยู่ที่ไหน ขายอะไรบ้างครับ
ของพี่ชื่อร้านรวมเกษตรการอยู่หน้าอบต.วังกระแจะอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีที่ร้านก็จะเน้นหนักก็คือเรื่องปุ๋ยเรื่องเคมีเกษตรแล้วก็ช่วยชาวบ้านเพราะโซนนี้เมื่อก่อนไม่มีใครปลูกยางไม่มีใครปลูกปาล์มเลยเราไม่เน้นค้าอย่างเดียวเราเน้นก็คือให้ความรู้เขาเพราะพี่ก็จบเกษตรมาให้เขาไปปฏิบัตินะแต่ไม่ต้องเชื่อให้มาดูที่สวนเอา
ต้องขอขอบคุณพี่ดำมากเลยครับ ที่ได้ให้ความรู้กับเราในวันนี้ เดี๋ยวเราให้นักวิชาการช่วยสรุปให้ฟังกันดีกว่า ว่าปุ๋ยแต่ละสูตรช่วยบำรุงยางพาราให้เปอร์เซ็นต์น้ำยางสูง ผลผลิตมีคุณภาพอย่างไงบ้าง ไปฟังนักวิชาการกันเลยครับ
ปุ๋ยที่ทางสวนเลือกใช้นะคะ เป็นสูตรตัวหน้าสูงและตัวหลังสูง ซึ่งถือว่าเหมาะสมอยู่แล้วค่ะ ทีนี้อาจจะมีการปรับตัวสูตรปุ๋ยนะคะ ในช่วงก่อนเปิดกลีบหรือหลังเปิดกลีบค่ะ โดยให้หลังเปิดกลีบมีปริมาณไนโตรเจนที่สูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ ไนโตรเจนจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของยางพาราค่ะ ช่วยในการเพิ่มและสร้างคลอโรฟิลล์สำหรับสูตรปุ๋ยตัวหลังนะคะ คือธาตุโพแทสเซียมค่ะ ซึ่งโพแทสเซียมจะมีหน้าที่ช่วยในการลำเลียงน้ำตาล และก็สะสมแป้งนะคะทำให้การสังเคราะห์แสงเนี่ยเกิดขึ้นได้ดีค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากนักวิชาการอีกครั้งนะครับ ถือว่าได้ความรู้และเคล็ดลับดีๆ จากทั้งเซียนเกษตร และนักวิชาการกันไปเต็มที่นะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปเจอเซียนเกษตรท่านใด อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกร วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ